ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนมีข่าวสารดีๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนทำงาน NFT โดยเฉพาะนะคะ วันนี้ข่าวสารจากสยามบล็อกเชนเขาได้อัปเดตข่าวแบบนี้ว่า KFC Pizza Hut Taco Bell เตรียมสร้าง NFT เป็นของตัวเอง คาดว่าจะใช้กันทั่วโลกในโลก Metaverse น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่า NFT ณ เวลานี้ถ้าเพื่อนๆจะเห็นข่าวก่อนหน้านั้น McDonald's ได้เข้า NFT ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นำ NFT ไปใช้ประโยชน์ต่างๆ ในการใช้งานของฟาสต์ฟู้ดของเขานั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเห็นข่าวแบบนี้แล้ว กระแสข่าววันนี้มาตอกย้ำให้เพื่อนๆได้ใจชื้นกันว่าตลาด NFT อยู่ยาวๆ และอยู่ในทุกวงการแน่นอน ณ เวลานี้ที่เราเห็นฟาสต์ฟู้ดแล้วหนึ่ง อสังหาริมทรัพย์ โรงแรม บ้านพัก กีฬา ดนตรี ศิลปะ หนัง ละคร เกือบทุกอย่างแล้วนะคะ ยานยนต์ก็ NFT ก็เข้าไปแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องท้อนะคะ ข่าวสารในวันนี้มาเป็นกำลังใจคนทำงาน NFT โดยเฉพาะนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ NFT เข้าไปอยู่ในทุกวงการเรียบร้อยแล้ว แล้ว NFT ก็ไปบวกกับ Metaverse เพื่อสร้างช่องทางให้เกิดรายได้อีกมากมายนะคะ เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบ NFT อยู่แล้ว ทำงาน NFT เป็นหลักอยู่แล้ว สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลหรืออัปเดตข่าวสารในช่องทางต่างๆได้ เพื่อเราจะได้เห็นประโยชน์เห็นช่องทางนำมาเสริมเติมแต่งในงานของเราได้นั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้อยู่เป็นประจำๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกของ NFT และ Metaverse เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแต่อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ